สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่หก โอ้ย พ่อ <coughs> ขอบเช แซมบาขอบเช ก็ คือตัดสินใจแล้วนะตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะตัดสินใจว่า จะทำอะไรกับมือที่สามหรอ ตัดสินใจ จะอยู่กับมือที่สามหรือว่าจะเลิก หรือว่าจะเลิก จะเลิกเหรอ อ๋อตัดสินใจหันหลัง หันหลังให้กับอะไรอะให้กับ ให้กับเอ่อพวกมือที่สามหรืออะไรพวกนี้เหรอ เขาเขาคิดนะเขาคิดแล้วตัดสินใจนะเออ แต่อยากกลับมาคืนดีกับ คนนะที่คุณนะที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะแต่ว่า เนี่ยแล้วว่าผู้ชายคนนี้โดนวะ โดนอะไรนั่นแหละ โดนของนี่แหละ ใครนะใครที่อยู่กับผู้ชายคนนี้นะดูไว้เลยนะเขาทำเสน่ห์ใส่ผู้เขาทำเสน่ห์เขาทำของใส่บุคคลนี้นะ เป็นน้ำมันอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าเขาแหละ ถ้าใครไม่เชื่อไปไปแอบไปแอบเปิดดูกระเป๋าเขานะมันจะมีน้ำมันอยู่ในกระเป๋าเขาไปแอบเติม อยู่ในอยู่ในนั้นแหละ แต่ละว่านะเสื่อมแล้วแหละ ผิดศีลสักขนาดนี้จะอยู่แล้วของอ่ะแล้วว่าไม่อยู่วะ อยู่หรือเปล่าคะคนขา โอ้มองหน้ากูอีก แหมทำเป็นขู่ นี่นะ ใครอ่ะ ใครวะที่อยู่กับบุคคลเนี้ยนี่แหละ เล่นไม่ซื่อนะเล่นแบบอะไรนะเขาเรียกว่าเล่นเล่นเล่นของดำของต่ำอะไรเงี้ยเล่นของอะไรนะสกปรก คือไม่มีปัญญาไม่มีสติปัญญาที่แบบว่าจะสู้เขาได้ไงก็เลยใช้ ใช้แบบความจันไร หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ตัวเองแบบคิดได้นะก็คือ ทำพวกของต่ำอะไรเงี้ยเออมาใส่บุคคลเนี้ยนะ ชั่วว่ะไม่มีสมองว่ะ คนทำให้ก็ชั่วชั่วเนาะดูดิ ทำไมอ่ะทำไมไม่ทำแบบว่าเออ ทำอะไรที่แบบให้มันเกิดประโยชน์เกิดผลหรือไม่ก็สร้างบุญบารมีอะไรอย่างนี้นะแต่ว่านี่เอาไปทำแบบ แล้วคนทำให้ไปไหนอ่ะ แล้วถ้าตายไปอ่ะคนเนี้ย เขาจะทำบุญให้คุณปะ เอออย่าเอออย่านะอย่ามาขอบุญฉันนะฉันไม่ให้นะไปขอกับอีนี่นะที่คุณ ทำให้มันอ่ะ